ดวงรายสัปดาห์ ชาวราศีตุลประจำวันที่ วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบแปด ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน บทพิสูจน์ของหัวใจและการคืนสมดุลในชีวิต คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เรียกร้องความกล้าหาญทางอารมณ์มากกว่าที่เคย ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะชีวิตกำลังท้าทายให้คุณยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อ แม้ว่ามันจะสั่นคลอนความมั่นใจคุณในทุกย่างก้าวตาม ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ ราศีตุลจะรู้สึกเหมือนทุกอย่างในชีวิต เริ่มหมุนกลับมาสู่จุดที่คุณต้องเลือกว่า จะรักษาสิ่งที่เคยมี หรือสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาโดยไม่หันหลังกลับ แม้คุณจะเป็นราศีที่รักความสมดุล แต่หลายครั้งความสมดุลก็ต้องแลกมาด้วยการเสียบางอย่างไปก่อน เพื่อให้เกิดพื้นที่ใหม่ในชีวิตของคุณ การงาน จังหวะของการทบทวนและเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงกำลังมาเยือน แม้งานที่คุณทำอยู่อาจดูนิ่ง ๆ หรือไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่เบื้องหลังนั้นมีบางอย่างค่อยๆ เคลื่อนไหวอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัว นี่คือช่วงเวลาที่คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อม ทั้งเรื่องทักษะ ความรู้ และการปรับทัศนคติ เพราะโอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาท้าทายคุณเร็วๆนี้ การเปลี่ยนแปลงทางงานในรอบนี้ไม่ได้มาเพื่อทำให้คุณเหนื่อย แต่จะมาช่วยให้คุณเติบโตในแบบที่คุณไม่เคยรู้ว่าทำได้มากกว่าเดิม การเงิน แม้รายจ่ายจะยังคงกดดันอยู่บ้าง แต่คุณจะเริ่มมองเห็นทางออกที่ชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจากรายได้พิเศษ การลงทุน หรือการบริหารเงินอย่างมีวินัยมากขึ้น คนราศีตุลในช่วงนี้ควรตั้งเป้าเรื่องการสร้างฐานะมากกว่าการใช้เงินเพื่อปลอบใจตัวเอง เพราะเมื่อจิตใจคุณมั่นคง ความสัมพันธ์ของคุณกับเงินก็จะมั่นคงตามไปด้วย เคล็ดลับคือให้ลองคิดว่าเงินคือเครื่องมือไม่ใช่เครื่องตัดสินคุณค่าในตัวเรา แล้วคุณจะจัดการทุกอย่างได้ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะกลับมานิ่งขึ้น หลังจากผ่านช่วงที่อ่อนไหว ทั้งสองฝ่ายเริ่มเข้าใจมุมมองของกันและกันมากขึ้น แต่คุณต้องสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา อย่าเก็บอะไรไว้ในใจ เพราะสิ่งที่ไม่พูดอาจกลายเป็นเงาที่กัดกินความรู้สึกดีๆ ทีละนิด ส่วนคนโสด ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะเจอคนที่สะท้อนหัวใจตัวเองได้อย่างลึกซึ้ง คนคนนั้นอาจไม่ใช่คนที่ perfect ที่สุด แต่เขาหรือเธอจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นใคร และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความรักที่แท้จริง เคล็ดลับเสริมดวง ลองทำสมาธิวันละ สิบ นาที โดยตั้งใจฟังเสียงภายในของคุณอย่างแท้จริง หลีกเลี่ยงการวิ่งตามเสียงภายนอก ที่เร่งเร้าให้คุณต้องรีบสำเร็จ ต้องรีบรวย ต้องรีบมีทุกอย่าง เพราะสิ่งสำคัญที่สุดของคุณตอนนี้ คือการฟื้นคืนศูนย์กลางของตัวเอง พกหินโรสควอตซ์ไว้กับตัวหรือวางไว้บนโต๊ะทำงาน จะช่วยปลุกพลังของความเมตตา ความรักที่มีต่อตัวเอง และช่วยให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองในวันที่ใจสั่นคลอน ขอบทสรุปส่งท้ายสำหรับราศีตุล คุณไม่จำเป็นต้องรีบวิ่งเพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าคุณเข้มแข็งพอ เพราะแท้จริงแล้ว พลังที่แท้จริงของคุณ คือการกล้าอยู่กับความไม่ชัดเจน และกล้ายอมรับตัวเองในทุกช่วงจังหวะของชีวิต แม้บางวันจะรู้สึกหลงทาง แต่ทุกก้าวที่คุณเดิน ล้วนกำลังพาคุณกลับไปหาความสมดุลที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ขอให้สัปดาห์นี้ของคุณเต็มไปด้วยพลังใจ ความชัดเจน และการตัดสินใจที่กล้าหาญในแบบที่เป็นคุณเอง และถ้าคุณอยากได้แรงบันดาลใจดีๆ แบบนี้อีกในทุกสัปดาห์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกดวงดีๆ และข้อคิดเติมพลังใจที่เราตั้งใจส่งถึงคุณเสมอค่ะ